สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 20 มกราคม 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,677.25 จุด ลดลงไป 11.23 จุด หรือว่าติดลบไป 0.76% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 76,000 ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มเครื่องจักร แล้วก็กลุ่มขนส่ง ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร การเงิน พลังงาน ค้าปลีก อสังหาริมทรัพย์ ICT แล้วก็กลุ่มอาหาร โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ BANPU ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ 3.25% LANNA บวกขึ้นมา 1.79% ซึ่งก็คาดว่าได้อานิสงส์จากการที่อุปสงค์ถ่านหินในปีนี้นั้นน่าจะมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ค่อนข้างจะโดดเด่น ขณะที่อุปทานนั้นยังค่อนข้างจะจำกัดอยู่ ทางด้านของ PR9 ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.35% ก็คาดว่าผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 65 นั้นน่าจะเติบโตได้ year on year ก็ได้แรงหนุนมาจากผู้ใช้บริการในส่วนของการตรวจสุขภาพที่เพิ่มกันมากขึ้น ซึ่งก็เป็นการตรวจสุขภาพประจำปีนั่นเอง ทางด้านของหุ้นในกลุ่ม Property Fund and REIT วันนี้ก็มีการปรับตัวกันขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดี ไม่ว่าจะเป็น FT REIT บวกขึ้นมา 3.52% GV REIT บวกขึ้นมา 2.76% FT REIT บวกขึ้นมา 3.56% แล้วก็ S Prime บวกขึ้นมา 2.14% ซึ่งปัจจัยที่เข้ามาหนุนก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่นักลงทุนนั้น มีการพยายามที่จะเลี่ยงความเสี่ยงแล้วก็เข้าหาหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม Property Fund and REIT เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่ให้ปันผลค่อนข้างจะสูง ทางด้านของ Human ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.24% ก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรปกติในไตรมาส 4 ปี 65 นี้จะเติบโตได้ทั้ง year on year และก็ Q on Q ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากทางด้านของยอดขายที่เพิ่มขึ้น แล้วก็น่าจะหนุนให้ทางด้านของกำไรในปี 65 นี้เติบโตได้โดดเด่นกว่า 40% ส่วนในปี 66 นี้ก็คาดว่าน่าจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องอีก 44% ทางด้านของ SNNP ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 1.09% ก็มีการคาดการณ์กันว่าทางด้านของผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 65 นั้นกำไรจะเติบโตได้โดดเด่นทำสถิติสูงสุดใหม่ของปี ทางด้านของ FN ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.59% ก็ได้รับอานิสงส์จากการที่นักท่องเที่ยวนั้นเข้ามาเที่ยวในบ้านเรามากขึ้น ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุนทางด้านของผลการดำเนินงานและก็ยอดขายให้มีการเติบโตกันขึ้นมา ทางด้านของเซนราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.19% ก็เป็นการเก็งกำไรจากในประเด็นข่าวที่มีมาบอกว่าทางด้านของ OR นั้นจะเข้าซื้อหุ้นเซน 25% เพื่อที่จะทำการแตกลายไปยังร้านอาหารเพิ่มขึ้นอีก 11 แห่งด้วยกัน ทางด้านของซันราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.16% ก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ในปี 66 นี้จะเติบโตได้ 10-15% ด้วยกัน ซึ่งก็มีออเดอร์ล่วงหน้ามารองรับไว้แล้วกว่า 6 เดือน ทำให้ไม่มีเรื่องของปัจจัยกระทบเข้ามาในกรณีที่เงินบาทนั้นมีการแข็งค่ากันขึ้นมา ทางด้านของ Stark วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาถึง 7.60% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็ระบุว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาเข้าซื้อกิจการในอีก 1-3 ดีลซึ่งก็มีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็เป็นทางด้านของเวียดนามยุโรปแล้วก็สหรัฐ แล้วก็ทางด้านของธุรกิจที่จะเข้าซื้อนั้นก็คาดว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานนั่นเอง ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ KBank ราคาหุ้นติดลบไป 5.86% ก็มาจากทางด้านของผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 65 ที่ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้เพราะว่ามีการตั้งสำรองเพิ่มเติมกันขึ้นมาทางด้านของ BBL ราคาหุ้นติดลบไป 1.94% ก็หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 65 นั้นปรากฏว่าทางด้านของกำไรนั้นต่ำกว่าคาดเพราะว่าขาดทุนจาก FVTPL นั่นเอง ทางด้านของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเช่าซื้อ leasing วันนี้ก็มีการปรับตัวลงมาแรงเช่นกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ MTC ราคาหุ้นติดลบไป 4.85% สวัสดิ์ติดลบไป 5.38% ติดล้อติดลบไป 4.13% แล้วก็ทางด้านของศักดิ์สยาม leasing ติดลบไป 3.06% JMP ติดลบไป 3.25% แล้วก็เฮงติดลบไป 3.16% รวมทั้งไมโครก็ติดลบไป 2.17% ซึ่งสาเหตุก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือได้รับ sentiment เชิงลบจากการตั้งสำรองที่มีการเพิ่มเติมกันขึ้นมานั่นเอง ทางด้านของ JTS ราคาหุ้นติดลบไป 4.02% ส่วน TOA ติดลบไป 2.86% ก็คาดว่าทางด้านของตัว TOA นั้นถูกขายทำกำไรกลับมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคามีการปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างจะมากและนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ